มีใครอยู่ข้างล่างไหมอ่ะ
ต้องบอกว่าคนละครึ่ง plus คราวที่แล้วเนี่ยเราได้เพิ่มทักษะให้ชาวบ้านที่ขายของได้ไปเป็นตัวอย่างประมาณ 100,000 ราย ที่เขาสามารถได้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างโดยเฉลี่ย เคยขายได้10,000ก็มาขายได้50,000ประมาณ 5 เท่า วันนี้จะทำให้การพัฒนาทักษะตรงนี้ผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ให้มันขยายวงกว้างได้อย่างไร ก็คงยังมีเวลาระหว่างที่รัฐบาล ที่ รอให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าผมจะว่าทำได้
จนกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยไอ้การ Fast Pass เนี่ยมันเดินหน้าไปได้
อันนี้ทำได้เลย ได้เลยครับครับก็ความต่อเนื่องวันนี้เนี่ยรัฐบาลปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ ผมก็ยังเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจและรัฐมนตรีคลังอยู่ยังกำกับดูแล BOI อยู่และโครงการ Fast Pass ก็เป็นนโยบายของเดิมที่เราต้องทำต่อเนื่อง เสียดายมันมาหยุดชะงักนิดนึงตอนที่ระหว่างเลือกตั้งแต่วันนี้ได้คุยกับท่านเลขา BOI ว่าเราไม่ได้ใช้เงินอะไรเพิ่มไม่ได้ใช้งบประมาณไม่ได้ติดมาตรา169มันจะช่วยให้ประเทศเนี่ยสร้างความมั่นใจอย่างที่ ท่านถาม ก็ผมเชื่อว่าความต่อเนื่องและการที่เราเข้าใจกลไกอยู่แล้วเนี่ยก็หวังว่าแล้วความร่วมมือกับภาคเอกชนคงต้องทำงานร่วมกันด้วยก็ที่ผ่านมาก็ได้เอกชนที่มาช่วยเยอะครับกกรก็เข้ามาช่วยผมเยอะในโครงการเรื่อง BOI โครงการในเรื่อง ปิดหนี้ไวไปต่อได้อันนี้ก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับ SME Credit Boost ที่ทำกับธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะทำต่อเนื่องครับ
งบประมาณปี 70 ตอนนี้เราจะเร่งให้มันเร็วขึ้นได้ไหมครับหรือว่ายังจะช้าอยู่ตามกรอบ
คืออันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆก็ต้องขึ้นอยู่กับ นโยบายของการจัดตั้งรัฐบาลว่าได้เมื่อไหร่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าก่อนที่เรายุบสภาเนี่ยเราได้ทำ แต่ละหน่วยงานก็ได้เตรียมทำงบประมาณปี70ไว้แล้ว ผมคิดว่า ถ้ามีรัฐบาลใหม่เมื่อไหร่ ก็คงมีปรับปรุงเล็กน้อยเราจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องนี้หยุดชะงัก นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบไทยเศรษฐกิจไทยในไตรมาสสุดท้ายก็มีรัฐบาลเร็วที่สุดมีงบประมาณใช้ดีที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างความต่อเนื่องให้เศรษฐกิจไทย นะครับจากการคาดการณ์ ของส่วนตัวนะครับ ก็ผมว่าคง ถ้าเรามีรัฐบาลได้เร็วนะครับ ช้าที่สุดผมว่าคงประมาณ 2-3 เดือน แต่ว่า 2-3 เดือนก็ประมาณพฤศจิกา อันนี้ธันวาครับก็ของ 2-3 เดือนหมายถึงว่าปีงบประมาณเริ่ม1 ตุลา ก็พฤศจิกาหรือธันวาก็ถ้าเร็วได้กว่านั้นเนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ รับรองผลการเลือกตั้งการตั้งรัฐบาลใหม่ก็อยากให้เร็วที่สุด มันจะได้ไม่เกิดอุปสรรคนะครับ รัฐบาลเนี่ยเนื่องจาก มันจะโชคดีที่ผมเข้าใจกลไก เราสามารถเอาให้ตรงเป้าได้อย่างที่ผมยกตัวอย่าง 480,000 ล้านเนี่ยของ BOI มันจะช่วย เงินที่เอาเข้าในระบบเศรษฐกิจโดยไม่ต้องใช้งบประมาณใหม่ เพียงเราปลดล็อกกฎหมายบางส่วน BOI Plus Plus เนี่ยไม่ได้ใช้เงินใหม่สักบาทเพราะฉะนั้นอันนี้จะช่วยได้โครงการที่จะช่วย SME Credit Boost ซึ่งวันนี้ก็ทำได้เลยเพราะเป็นหนึ่งในรัฐบาลนโยบายหนึ่งใน Quick Big Win เสาที่ 3 เรื่อง SME ก็ทำต่อได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมยังขับเคลื่อนต่อเนื่องก็วันนี้ก็ยัง วางแผนว่าจะขับเคลื่อนให้ต่อเนื่องเลย อันนี้คงมันผ่านไปก่อนโชคดีที่ผ่านไปก่อนตอนนี้เหลือการขับเคลื่อนนะครับคือคนละครึ่งพลัสเนี่ยก็เราต้องรอรัฐบาลใหม่ได้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญก็วันนี้มีเวลาก็จะพยายามจะออกแบบครั้งที่แล้วคนละครึ่งพลัสเนี่ยมีเวลาไม่ถึงเดือนในการขับเคลื่อนเริ่ม ทำงาน30กันยายนปีที่แล้วคนละครึ่งพลัสออกได้วันที่29ตุลาคม นะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมก็จะเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างพอรัฐบาลเรียบร้อยเราจะได้สามารถขับเคลื่อนได้เร็วนะครับก็ตั้งใจว่าจะช่วยขับเคลื่อนแต่ก็อยากจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะด้วย
ถ้าคนละครึ่งพลัสนี่ งบประมาณจะมาจากตรงไหน
ก็ขึ้นอยู่ว่าออกได้เมื่อไหร่ก็ถ้า ตั้งรัฐบาลได้เร็วนะครับก็คงต้องใช้งบกลางในปีนี้
งบกลางปี 66
ที่ปีนี้ ปี
69
9ครับแต่ว่าก็ถ้าช้าก็อาจจะต้องไปขยับไปปี 70 ด้วยหรืออาจจะต้องมี2ขยับอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองแต่มีแน่ครับแล้วเราจะเน้นเรื่องการเพิ่มทักษะเพราะว่าเราอยากให้ ชาวบ้านเนี่ยเขามีทักษะให้เบ็ดเขาไปตกปลา นะครับก็มากกว่า
เพิ่มทักษะเป็นด้านร้านค้า
ใช่ครับ
ด้านคนด้านประชา
ด้านคนด้วยประชาชนจะพยายามเดี๋ยวจะกำลังออกแบบให้เรื่องเอา AI มาใช้ด้วย
ประชาชน
ครับกำลังออกแบบอยู่ครับ
ให้คนใช้เงินนี่ได้ทำ
ใช่ครับใช่ครับกำลังออกแบบอยู่
แล้วยังได้
นี้นะครับเรื่องของที่ทาง EAC เป็น host เพราะว่าเราเป็นสมาชิกของ APRACA นะครับซึ่งก็คือ Asia Pacific Regional นะครับแล้วก็เรื่องของ Credit Association ประเด็นคือว่าเรามีผู้แทนนะครับหรือว่าสมาชิกของ APRACA เนี่ยทั้งสิ้นมันที่มาวันนี้เนี่ย 18 ประเทศนะครับแล้วก็ 35 องค์กรมี Central Bank จาก ในเอเชียภูมิภาคเนี่ยประมาณอีก4แห่งหลักการสำคัญก็คือว่าเรามาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับในเรื่องของการที่ทำเกษตรแม่นยำนะครับถามว่าเกษตรแม่นยำคืออะไรก็คือว่ามันไม่ใช่ผลิต ลงไปบนดินปกตินะครับเพราะว่ามันจะต้อง scope ให้ชัดเพื่อที่จะทั้งลดต้นทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยลดแรงงานนะครับซึ่งก็ตรงกับการที่เรากำลังจะทำ agri reform ของประเทศเราถัดมาก็ในเรื่องของการที่ทำ branding หรือ pricing นะครับเพราะว่าการที่จะขายหรือว่าผลิตเฉพาะ raw material เนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มี value added เข้าไปในการที่ทำให้ raw material เนี่ยเป็น finished good นะครับทำให้ตัวผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยเป็นสินค้าการเกษตรที่มีมูลค่าสูงนะครับมันสามารถนำไปต่อยอดทางเศรษฐกิจได้อีกหลายทางนะครับอย่างที่ทางท่านรองนายกเรียนเพราะว่าทันทีที่เราสามารถยกระดับตัวทั้งในเรื่องของการควบคุมต้นทุนการผลิตนะครับใช้เทคโนโลยีในการผลิตลดการใช้แรงงานของเกษตรกรลงนะครับเกษตรกรทุ่นแรงมากขึ้นเนี่ยผลิตของที่มีคุณภาพนะครับ value added เข้าไปทำให้ตัววัตถุดิบเนี่ยกลายเป็นสินค้าพร้อมขายหรือว่าสินค้าที่จะพร้อมบริโภคเนี่ยมันทำให้ตัวเศรษฐกิจลงไปในแกนของการเกษตรเนี่ยสามารถที่จะยกระดับได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะ reskill แล้วก็ upskill เกษตรกรรายย่อยของธกส.ขึ้นไปได้ครับผ่านเครือข่ายของธกส.ทั้งหมดซึ่งเรามีพันกว่าสาขานะครับแล้วก็ถัดมาอีกอันหนึ่งเรื่องของ cross border trade นะครับว่าหลังจากที่มีการยกระดับการผลิตนะครับแปรรูปแล้วก็ทำให้สินค้าทางการเกษตรเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงแล้วเนี่ยก็เกิดการค้าขายขึ้นนะครับในภูมิภาคนี้ผมว่ามันทำให้ นึกภาพลองนึกภาพตามนะครับว่าแทนที่เราจะส่งแต่ข้าวเปลือกทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะส่งข้าวที่ ready to eat ออกไปได้นะครับแล้วก็ถ้า volume มันสูงต้นทุนการผลิตยิ่งต่ำเนี่ย margin ก็จะลงไปในตัวเกษตรกรรายย่อยนะครับผ่านสหกรณ์เกษตรหรือวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยทำให้ตัวฐานรากของประเทศเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ขึ้นอย่าง ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไวต่อการปรับตัวของโลกในปัจจุบัน มาแลกเปลี่ยนกันในฟอรัมนี้นะครับว่าแต่ละประเทศใช้เทคโนโลยีอะไรในการที่ช่วยเกษตรกรของเขานะครับแล้วก็ไทยเราเองก็มีองค์ความรู้ต่างๆและที่สำคัญเนี่ยพอมันมีการแปรรูปนะครับทำให้ผลิตผลทางการเกษตรเป็นสินค้าทางการเกษตรที่มีมูลค่าสูงเนี่ย cross border trade ก็ตามมาครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันหรือว่ามีการค้าระหว่างประเทศที่มาประชุมในวันนี้ทั้งหมดนะครับก็ในมิติของ APRACA ก็ตรงกับยุทธศาสตร์ของธกส.นะครับแล้วก็อย่างทางที่ท่านรองนายกซึ่งเป็นประธานธกส.ก็ให้นโยบายแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีการ reshape strategy ของธกส.อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งหลักสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะยกระดับนะครับการผลิตทั้งหมดของเกษตรกรรายย่อยลูกค้าธกส.เนี่ยผ่านการ reskill นะครับแล้วก็เรื่องของ funding ในเรื่องของดอกเบี้ยต่ำนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเมื่อเขา เป็นคนดีนะครับยกระดับคุณภาพการผลิตได้เนี่ยเขาก็ควรที่จะได้ funding ที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็ precise ในเรื่องของตัว finance ต่างๆจะเข้ามาเพราะอย่างเมื่อกี้ทาง Central Bank ของฟิลิปปินส์ก็พูดนะครับว่าทาง Central Bank ของฟิลิปปินส์เนี่ยมีการสร้างระบบการเงินทางการเกษตรโดยเฉพาะนะครับ ก็คือว่าเวลาผลิตได้ขายได้เนี่ยมัน transfer โดยตรงลงไปเกษตรกรผู้ผลิตนะครับ มันไม่ต้องผ่านคนกลางหรือผู้รวบรวมอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เกษตรกรได้เงินเร็วขึ้น แล้วก็เป็น forward purchasing ล่วงหน้านะครับ ซึ่งผมว่าเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เราจะพัฒนาขึ้นในการที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยหลังจากที่เทคโนโลยีเข้ามาใช้ผ่านมือถือนะครับ ผ่านคนละครึ่ง plus เนี่ยก็สามารถที่จะ ขายของหรือขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยผ่านตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ได้ด้วย